ก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะวิดีโอรอบสู่กับ YoLoGaMeR Casting Game นะครับนี่ก็ ไม่ได้อัดคลิปมาตั้งนานเลยนะฮะก็ นะผมไม่ดูอันนี้เราก็จะมาอยู่ใน ทุยในหน้า Google นะครับ ก็ นี้ก็คิดไอเดียออกนะดูชาวต่างประเทศมาเขาเขียนว่า ทำไมแล้วก็เป็นแล้วก็ตามด้วยอักษรเนี่ย เดี๋ยว นะอักษรพยัญชนะอะไรก็ได้นะลองดู ทำไมอะไรวะเนี่ย นอนกัดฟัน ทำไมน้ำมันถูกลงโอ้ มาดู ลืมบอกไปนะว่ามาดูว่าไอ้ top search เนี่ยคนไทยมันชอบอะไรกันนะครับ ทำไมพี่จอเราตุยโซ เกี่ยวเชี่ยอะไรเนี่ย ทำไมพีคเลือกเต๋อ โอ้ search บ่อยจังวะ ทำไมรัสเซียใหญ่ เชี่ยอะไรวะรัสเซียใหญ่ คืออะไรวะรัสเซียใหญ่ ทำไมรักแร้เหม็น โอ้กูนี่หลาบเลย ขำอยู่ ถามเชี่ยอะไรเนี่ย มึง search กันบ่อย ไม่ติดนะมึง search หาพ่อมึงเหรอ ไอ้เหี้ย search กันทำไมวะ มึง search กันจังวะ เอา search เลยเหรอ จะมีข้าวอาบน้ำ อะไรเนี่ย ทำไมกาแฟเปรี้ยวมึงใส่มะนาวมาคือสัส แม่งยึดเก้ ชีเหม็น ทำไมฉีดบ่อย ยี่แต่ละอันแม่งเสือกด ไอ้เหี้ย จะต้องทำงานอะไอ้เหี้ย search ทำไมวะ เห็นฉีดวัคซีนแล้วปวดแขน กูกำทรง ไม่ฉีดบ่อยไม่ฉีดเหม็น น้ำตากูไหลแล้วไอ้สัส จะเอาน่าดู จุ่มไงน้ำสุจิ มึง search กันบ่อย top search อีกนะไอ้สัส ทำไม top ในกูนี่ ทำไมน้องชายใหญ่ขึ้น นี่ทำไมผู้ชายรัก ถอดรหัสบ้าง ทำไงทอมมีอารมณ์ ทอมมีอารมณ์ ทอมมีอารมณ์ อันนี้กว่า ถ้า ขอควายกินยาคุมฉุกเฉินไม่ตรงเวลา มึงท็อปเซิร์ฟป่ะถ้ากินยาคุมแล้วจะท้องไหม โอ้โห ถ้ากินอสุจิจะท้อง เซิร์ฟกันบ่อยว่ะ มึงดูสาวข้อนี้นะไอ้ข้อที่ไม่เกี่ยว ดูไอ้เหี้ยแม่งเข้าไปเรื่อง18แม่งคนไทยแม่งหาเลยวะเนี่ย ถ้าท้องกูทำอย่างไร ช่างแม่ง อกหักมักอายเด้อ อะไรวะโฟเจ เพลงไอ้เหี้ย ถ้าปัสสาวะบ่อย เหมือนเดิม นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับ ก็ ถ้าอยากดูคลิปใหม่ๆนะก็กดติดตามกันเลยนะครับก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับก็ วันนี้ก็จะครบ70 subscribe แล้วนะฮะเดี๋ยว100 sub จะมีอะไรก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ ก็ส่วนนี้ก็บ๊ายบายครับ อีกรอบหนึ่ง ครับผม อุ้ยชิตอุ้ยชิต อุ้ยสองคง คุยอะไรของมึง